สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ขออภัยในเสียงเนาะพอดีเจ็บปากมีปัญหาได้ทุกวันกับปากเนี่ยนะครับโอเคทำดีที่สุดแล้วนะครับ ขออภัยในที่นี้ด้วย ทีนี้เรามาดูกันครับ อ ขอประกาศโปรโมชั่นนิดนึงเนาะก็คือวันที่เก้าก็คือวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับส่วนคุณจะได้ดูวันที่สิบใช่ไหมครับก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่วันที่คุณได้ยินเสียงนี้นะครับก็ยาวจนไปถึงวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหกนี้ก็จะลดค่าครูให้เป็นพิเศษเนาะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษโอเค คลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับเอ่อกินระยะเวลาหนึ่งปีเต็มจากนี้ไป ส่งผลอย่างไรกับคนราศีมิถุนลัคนามิถุนนำมาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นฟังดีๆนะครับว่าดาวพฤหัสบดีย้ายราศีวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกย้ำอีกทีครับสิบเก้าเมษายนนะ ผมไม่เคยพูดมาก่อนนะครับวันที่สิบเก้าเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมพูดแต่เฉพาะว่าหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์ใช่ไหมครับตามจริงอ่ะมันหลังสงกรานต์คือวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับทีนี้ ผมไม่ได้เขียนไว้ด้วยเนาะก็จำไว้กันดีนะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีนะครับขณะนี้โคจรอยู่ในราศีกัมมะนะครับเป็นเกษตรในราศีมีนผมดูบอกไปว่าตัวตนอยู่ตรงนี้นะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ตอนณปัจจุบันนี้นะครับกำลังจะโคจรวันที่สิบเก้าเมษายนเข้าสู่เรือนลาภะนะครับคนมิถุนก็จะปังอีกคนนะครับคืออีกหนึ่งราศีเนาะคือเป็นราศีที่เยี่ยมยอดที่สุดด้วยนะครับคือหนึ่งในเขาเรียกอะไร เอ่อหนึ่งใน สามของสิบสองราศีครับเข้าใจไหมอ่าได้ท็อปทรีนะอ่าทีนี้ เอ่อกัมมะก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะพระเป็นเกษตรก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีอยู่ในเกณฑ์ลัคนาแต่พอไปอยู่ในเรือนลาภเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ลัคนาแต่ถึงนะครับถึงดาวประจำตัวเพราะได้ตำแหน่งโยกหลังนะครับก็ถือว่าโอเคมากมากเลยแต่ช่วงแรกนะครับวันที่สิบเก้าเมษายนจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่ครึ่งๆกลางๆดาวพฤหัสบดียังมึนๆอยู่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเจอกับดาวราหูคู่ศัตรูนะครับส่วนดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยมันแค่เดือนเมษายนผมยืมเอากราฟิกของเดือนเมษายนมานะครับก็ บอกไว้เฉยๆว่ามันอยู่แค่เดือนเดียวนะอาทิตย์กับพุธเนี่ยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับดาวพฤหัสบดีเจอกับดาวราหูเป็นคู่พระคู่โจรนะครับแต่ผมจะเรียกว่าคู่เทพคู่มารนะเพราะว่าอาจารย์เรียกว่าคู่พระคู่โจรแต่ผมว่าถ้าผู้พระคู่พระคู่โจรคือดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์อันนี้คือพระกับโจรแต่ว่าในเมื่อใช้ไปแล้วก็จะทำให้ไม่หลงคู่กันก็จะให้ตั้งชื่อใหม่ว่าพฤหัสกับราหูจึงเป็นคู่เทพคู่มารนะครับ เพราะดาวราหูคืออสูร คือยักษ์ใช่ไหมครับถ้าถ้าประเทศไทยเรียกก็เรียกว่ายักษ์เฉยๆยักษ์ก็คือเป็นพวกแบบรากสดเป็นยักษ์เป็นอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับคือเหมือนคล้ายๆกับทศกัณฐ์นะครับก็คือพูดง่ายๆใครรู้หรือไม่ว่าทศกัณฐ์เป็นรากสดนะครับไม่ใช่ ยักษ์ ถ้าพี่เพ่งอย่างถึงจะเป็นยักษ์นะครับโอเคทีนี้ สองคู่นี้เป็นคู่หารครึ่งนะครับแปลว่าโชคลาภของคุณมีมาเท่าไหร่ก็จะถูกแบ่งออกไปแบ่งด้วยวิธีไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการเสีย ภาษีการ จ่ายดอกเบี้ยการ ปันจัดสรรปันส่วนนะครับพูดง่ายว่าจะไม่ได้ร้อยเต็มจะได้แค่ประมาณสูงสุดคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คนแต่พอวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี้ยนะครับดาวราหูก็จะย้ายเข้าไปเรือนกัมมะดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ดวงเดียวก็จะปังในรอบสิบสองปีก็หมายความว่า ครึ่งแรกเนี่ยดาวพฤหัสบดีกับดาวหูราหูเนี่ยเจอกันเนี่ย ประมาณครึ่งปีนะครับก็คือหกเดือนพอดาวราหูย้ายมาเป็นราศีกัมมะเนี่ยก็จะอยู่อีก ครึ่งปีก็คือหกเดือนดาวพฤหัสบดีก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ปังที่สุดนะครับแต่เป็นปลายปีเนาะดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าตัวคุณเองอ่ะก็จะดีในรอบสิบสองปีแต่มันมีเวลาแค่ครึ่งปีเท่านั้นแต่ไม่เป็นไรตอนแรกอีกครึ่งปีนั้นช่วงแรกอ่ะก็ยังพอได้บ้างอยู่นะครับเขาเรียกว่ายังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่พอ สิบเจ็ดตุลาไปแล้วก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาย้ำกันอีกทีในช่วง ตุลาคมนู้นก็ว่ากันไปเนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ดาวพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนอะไรบ้างนะครับดาวพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนปัตตานีกับเจ้าเรือนกัมมะใช่ไหมครับเอาปัตตานีก่อนนะครับปัตตานีคือคู่ คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามพอไปอยู่ในเรือนลาภแปลว่าคนเหล่านี้แหละครับคนที่เป็นเพศตรงข้ามคนที่เป็นคู่ทั้งหลายเขาว่าคู่หมายถึงว่าจะมีการผูกพันกันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอย่างเช่นเอ่อ เป็น buddy อย่างเงี้ยครับก็หมายถึงว่าผูกพันทางใจไม่มีหลักฐานแต่ผูกพันทางใจนะครับแล้วก็หมายถึง คู่ครองนะครับคู่ครองคือการแต่งงานการจดทะเบียนคือคล้องกันด้วยจดทะเบียนนะครับแล้วก็มีหุ้นส่วนคล้องกันด้วย ใบ ใบหุ้นอ่า ขนาดไหนเวลาเวลาเราจะเป็นหุ้นส่วนกับใครเนี่ยพยายามเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรดีๆเพราะเวลาเป็นความกันแล้วเนี่ยเป็นคดีความนะครับเราจะได้ฟ้องเขาได้เต็มที่เพราะมันคือหลักฐานครับอ่าจำไว้เลยว่าหลักฐานสำคัญที่สุดเพราะพยานเนี่ยเป็นตัวโน้มน้าวเพิ่มเติมเฉยๆอ่าอย่างเช่นคู่กรณีเอาเงินปิดปากมันก็จบแล้วอะก็หมายถึงว่าพยานก็คือเปลี่ยนรูปคดีได้ละเข้าใจหรือยังไอ้เราต้องเข้าใจกับเรื่องของศาลยุติธรรมต่างๆด้วยนะครับอ่าไม่ใช่ว่าคนถูกแล้วจะถูกเสมอไปถ้าไปอยู่ในศาลนะว่าความยุติธรรมบนโลกไม่มีครับอ่า โลกไม่ได้ให้ความยุติธรรมเรานะครับจำไว้นะเอาจริงไม่จริงเกิดมาทำไมคนหนึ่งรวยคนหนึ่งจนล่ะครับถ้าว่าโลกถ้าโลกใบนี้อ่ะยุติธรรมจริงถูกปะอ่าแต่ว่าคนนะครับมาพยายามทำให้มันเป็นความยุติธรรมด้วยกันเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะคือใครเส้นใหญ่เงินใหญ่อ่ะก็คือยัดได้ก็จบอะครับบอกเลยถูกปะดังนั้นเนี่ยคนผิดก็เป็นถูกได้คนถูกก็เป็นผิดได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็เนี่ยคือความว่า ความยุติธรรมไม่มีบนโลกตามจริงผมก็โลกสวยสมัยก่อนตอนเด็ก แบบเออคือเขาพูดยังไงแล้วก็เชื่ออย่างนั้นแล้วเราก็เชื่อแบบสุดโต่งไปด้วยแต่พอตอนนี้เออล้างสมองแล้วดังนั้นเนี่ยจำไว้ครับว่าความยุติธรรมไม่มีบนโลกใบนี้เราอ่ะต้องพยายามปกป้องตัวเองไม่มีใครมาปกป้องเราได้หมดหรอกครับอีกอย่างนึงคือหาเงินไว้เยอะๆเวลาเป็นความจะได้ชนะอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฉลาดเข้าไว้แต่คน มิถุนเนี่ยต้องไปดูดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีไหมอย่างผมเนี่ยอยู่ตำแหน่งราศีมิถุนแต่ผมไม่ได้เกิดมิถุนละทั้งราศีและลัคนานะแต่มีดาวพุธอยู่ที่นั่นก็แปลว่าผมเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแบบชนะได้ใครที่ดาวพุธเด่นแปลว่าชนะนะครับใครดาวพุธไม่เด่นก็แปลว่าคนนั้นจะต้องโดนหรือบางทีโดน ดาวบาปเคราะห์ลุมอย่างเงี้ยก็ต้องโดนก็ต้องระวังนะครับอืมแปลว่าไม่รอดนะประมาณนี้ครับ ใครอยากรู้ก็ปรึกษาดูดวงส่วนตัวมีค่าครูครับช่วงนี้กำลังลดราคาพอดีเนาะโอเคปรึกษาเรื่องอื่นได้ด้วยนะแต่แต่ว่าแล้วแต่เลือกไงโปรมันจะมีโปรหลายโปรเนาะก็เลือกเอานะครับโอเคทีนี้มาจากเจ้าเรือนกรรมมาด้วยนะครับอ่าลืมบอกไปว่า พวกคนเหล่านี้พวกคู่ต่างๆเนี่ยที่มีการผูกพันกันเนี่ยแล้วก็หมายถึงเพศตรงข้ามจะให้โชคลาภแปลว่าถ้าใครแต่งงานจะได้โชคลาภหมายถึงว่าจะได้คู่รวยอ่าแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับทุกอย่างที่ผมพูดไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้จะได้คู่ที่มีฐานะมีตังค์นะครับเรียบปัตตนิลาภาก็หมายถึงหุ้นส่วนพารวยได้เหมือนกันอ่าประมาณนี้แต่ต้องไปดูก่อนว่าเรามีเกณฑ์ได้คะแนน มีมีคู่หุ้นส่วนที่แบบทำได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าบางคนไม่ได้อะไรเงี้ยครับหรือถ้าจะทำทำได้แค่ปีเดียวก็คือต้องรอเป๊ะๆก่อนนะหมายถึงว่าหมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีเข้าไปปุ๊บแล้วดาวอาทิตย์อยู่เนี่ยเดือนเมษายนนี่แหละมีจังหวะดีๆเกิดขึ้นยาวจะไปถึงเมษายนนะครับก็จะหมดเวลาเนาะ เอ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับดาวเสาร์เนี่ยยังควบคุมดาวพฤหัสอยู่อ่ะเรามาดูกันกัมมะก่อนนะกัมมะนะครับไปลงลาภะแปลว่า ทำดีมีผลทำอะไรก็ช่างแต่มันเป็นงานเหนื่อยนะครับไม่ใช่งานที่ง่ายนะ เพราะว่าอะไรครับงานเหนื่อยไปลงงานสบายแปลว่ามันดีขึ้นแต่มันก็ต้องเหนื่อยทำอยู่ดีอย่างเช่นงานนี่แหละงานที่เราทำทุกวี่ทุกวันเนี่ยเป็นงานหลักจำไว้นะครับงานหลักไม่ใช่งานพาร์ทไทม์งานรองนะครับจะได้ดีมีผลได้ผลที่เร็วขึ้นนะครับไม่เหนื่อยมากเกินไปแต่มันก็ต้องทำอยู่ดีโอเคไหม อาถามหน่อยเหอะ คุณรอดูเลยนะหนึ่งปีเนี้ยคุณจะไม่ทำงานได้หรอไม่มีคุณต้องทำอยู่ดีแต่มันได้ลาภได้ผลที่ดีเข้าใจไหมครับเลื่อนขั้นได้ไวอะไรอย่างเงี้ยครับมีคนสนับสนุนดีๆเจ้านายเห็น เอ่อเห็นตัวเราอะไรประมาณนี้ครับอืมทีนี้เรามาดูอีกจุดๆหนึ่ง ที่ทุกคนจะเสียเหมือนกันหมดนะครับก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์ย้ายวันที่หนึ่งมีนาคมอันนี้วันที่เก้ามีนาคมที่ผมอัดคลิปนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นิดแล้วนะครับก็ ถือว่าดาวเสาร์ขึ้นไปเนินสุภะจะดีเพราะว่าเอ่อแต่ว่ามันเสียนิดนึงนะหมายถึงว่าออกจากภพมรณะขึ้นไปใช่ไหมไปอยู่ในดาวสุภะก็มีข้อดีนิดนึงแต่มันหนีบเอามรณะไปเนินสุภะด้วยก็หมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้อุปถัมภ์หรือระวังพ่ออ่าพ่อแม่หรือผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับอ่าระวังตรงจุดนี้หมายถึงเจ้านายหัวหน้าทุกคนครับที่เป็นหัวอ่าคณะหัวหน้าเราเป็นลักษณะที่เป็น เขาเรียกอะไรผู้มีพระคุณแล้วกันอ่ะต้องมีพระพี่อ่าขอโทษครับต้องมี บุญคุณกับเราด้วยนะอ่ะนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่กว่าทุกคนไม่ใช่อ่ะก็จะเจ็บป่วยได้นะครับทุกข์กับเขาประมาณนี้พอดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับไปสองปีครึ่งถูก เอ่อดาวพฤหัสบดีถูกดาวเสาร์เรียกว่าเกณฑ์ดาวเสาร์นะครับไม่ไม่ใช่น้อยๆนะแรงนะครับหมายถึงเสียทันทีถ้าดาวเสาร์โยกถึงดาวพฤหัสบดีเนาะก็หมายถึงคู่พระคู่โจรอีกแล้วดาวพฤหัสบดีโดนลุมครับอ่า คู่ของคุณโดนลุมและกรรมคือการงานของคุณโดนลุม อันนี้คู่เทพคู่มารอันนี้คู่พระคู่โจร ดาวพฤหัสบดีโดนลุมด้วยดาวบาปเคราะห์คู่มิตรไอเนี่ยแหละครับอ่ากลายเป็นว่าทุกอย่างจะล่าช้าเหนื่อยยากลำบากไม่ใช่ว่าจะง่าย จำไว้เลยว่าทุกอย่างจะยากไม่ใช่ง่ายลาภผลตัวเนี้ยของคุณเนี่ย เอ่อหนึ่งปีเต็มของดาวพฤหัสบดีอยู่เลยครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยต้อง พยายามต้องหาผู้สนับสนุนที่ดีนะครับเพราะไม่งั้นเราก็จะไม่รอดเหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าคือไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลมากมายเพราะว่ามันก็ดีอยู่ของมันแต่มันจะได้ยากแค่นั้นเองนะครับคือวางแผนสิวิธีการแก้ก็คือวางแผนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆเลยครับทำอะไรวางแผนก่อนนะถ้าไม่วางแผนก็จะยากคือหมายถึงว่าถ้าวางแผนก็ได้ไม่วางแผนก็ยากโอเคไหมประมาณนี้ อ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ทุกอย่างมีดีมีเสียนะครับ มันก็ดาวเสาร์โยกกับดาวราหูเนี่ยก็หมายถึงคู่มิตรใหญ่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนแต่มันก็ได้ยากหมายความว่าเราต้องวิ่งหาไม่ใช่ว่ารอเขามาหาเข้าใจไหมครับเนี่ยมันแปลว่าแบบนี้มันไม่ได้แบบ ไร้กาจอะไรประมาณนั้นขนาดนั้นแต่มันหมายถึงว่าเราต้องเหนื่อยยากเราต้องกดดันต้อง เอ่อแบกภาระอะไรประมาณนี้ครับแต่อย่ากลัวเพราะถ้าคุณกลัวความมั่งมีของคุณจะไม่มีไม่ต้องแบบอดควรว่าไม่ดีอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะดีนู่นอย่าไปพูดครับเพราะไม่งั้นพวกคำพวกนี้จะเข้ามาเขาเรียกว่าดึงกระแสลบๆเข้ามาหาตัวเข้าใจไหมครับพยายามสู้ทนไปเลยแล้วบอกว่าฉันต้องได้ฉันต้องมีฉันต้องเป็นอะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่าปลุกจิตสำนึกให้เราคิดในเรื่องดีๆแล้วจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโอเคนะมันมีกฎแรงดึงดูดของจักรวาลที่หลายๆคนเขาพูดกันใน YouTube นี่แหละครับก็ไปหาฟังได้เนาะสู้ๆครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ